สวัสดีครับผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ อยากจะถือโอกาสนี้ทักทายทุกท่านสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้พักผ่อนในสุดสัปดาห์นี้นะครับ อาทิตย์นี้ผมมาพักผ่อนเหมือนกันนะครับ ผมมาพักผ่อนแบบอยู่ในป่าเลยนะครับ ไม่มีอะไรแถวนี้เลย มีแค่ cabin แล้วก็มีแค่ตัวผมนะครับ ผมก็จะอยากจะมาพักผ่อนพักคล้ายๆกับพักสุขภาพจิตของผมนะครับ เพราะว่าผมเครียดมากเดือนที่ผ่านๆมานะครับ ผมรู้สึก มี stress เครียดมาก แล้วก็ อย่างที่ผมบอกมาตลอดนะครับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ในร่างกายของเราเนี่ยคือสุขภาพจิตนะครับ ถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ดี มีสุขภาพจิตที่ relax เนี่ยสุขภาพร่างกายของเราก็จะแข็งแรงไปด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ถือโอกาสนี้มาพักผ่อนเหมือนกันเวลาที่ผ่านมานะครับประมาณสัก
ในระยะนะครับ
7 ปีหรือว่า 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมให้ข้อมูลการแพทย์มาตลอดนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพมาตลอดเนี่ย ผมต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดนะครับ สิ่งที่ผม proud ที่สุดนี่คือ feedback ต่างๆ ที่ผมได้กลับมาจากท่านนะครับ หลายๆ ท่านที่บอกผมว่าเนี่ย ท่านเอาข้อมูลที่ผมให้มา แล้วเอาข้อมูลที่ผมให้มาเนี่ยไปคุยกับหมอประจำตัวของท่านหรือ primary care ของท่านเนี่ย และหลังจากนั้นทำให้ท่านเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้ท่านหายดีทำให้ท่านสุขภาพดีมากขึ้นเนี่ย อันนี้ทำให้ผมภูมิใจมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือการ communication หรือการที่ผมได้คุยกับนักศึกษาแพทย์นะครับ เพราะว่า ในมุมมองของผมนะครับ นักศึกษาแพทย์เนี่ยคืออนาคตของเรานะครับ นักศึกษาแพทย์เนี่ยคือ the future of healthcare นะครับ ถ้านักศึกษาแพทย์เป็นนักเรียนที่ดีนะครับ ในอนาคตเนี่ย เราก็จะมีหมอที่ดีที่ได้รับใช้สังคมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ผม communicate กับนักศึกษาแพทย์ หรือให้ความคิดเห็นหรือให้ความใส่ใจหรือที่ผมช่วยในการ tutor หรืออะไรต่างๆนะครับ ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับ แล้วผมก็ดีใจที่ผมได้ keep contact กับนักศึกษาแพทย์บางท่านนะครับ ซึ่งนักศึกษาแพทย์บางท่านตอนนี้เนี่ยกลายเป็น attending doctor แล้ว หรือกลายเป็น ครู สอนใน medical school แล้วนะครับ แล้วก็ นักศึกษาบางท่านที่ผมคุยด้วยตอนนี้ก็ได้เริ่ม residency แล้ว บางท่านทำงานในอเมริกาแล้วด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากเลยนะครับ แล้วก็ ผม happy มากที่ได้ keep contact กับท่านอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ แล้วเมื่อเช้านี้ก็มีข่าวดีจากหมอท่านหนึ่งนะครับ คือคุณหมอเล็กนะครับ ซึ่งคุณหมอเล็กกับผมมีการ communicate กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก่อนที่คุณหมอเล็กจะสอบ board exam นะครับ ซึ่ง คุณหมอเล็กก็สัญญาผมว่าจะอัปเดตผมตอน ผลการสอบออกมานะครับ คือแน่นอนอยู่แล้วคุณหมอเล็กสอบผ่านนะครับ แล้วก็ผมก็ดีใจมากนะครับ ผมก็อยากจะ congratulate ผมก็อยากจะ แสดงความยินดีด้วยนะครับ Congratulations, I wish you a good medical career and a meaningful career นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับที่ผมได้ช่วย ท่านเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมมันเป็นเกียรติต่อตัวผมมากเลยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ คอมเมนต์เมนูอาหารอร่อยๆใน Facebook ของผมนะครับ แล้วก็ ผมก็ happy มากนะครับผมที่เราได้คุยกันเป็นกันเองเราได้คุยกันสนุกๆมากนี้เป็นเกียรติต่อผมมากเลยนะครับ ผมชอบการที่เราคุยกันสนุกๆมาตลอดนะครับ แล้วเมนูหลายๆเมนูเนี่ยอร่อยมากนะครับ ผมอยากจะลอง อาหารทุกเมนูเลยนะครับ แต่ว่า ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอาหารอันหนึ่งที่ผม ทานได้ตลอดแล้วก็ไม่เบื่อนะครับต้องเป็นอาหารฝีมือของแฟนผมนะครับ ผมต้องอยากจะ show off ในเรื่องว่าแฟนผมเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากนะครับ โดยเฉพาะไข่พะโล้ทำไข่พะโล้อร่อยมากนะครับ แล้วก็ เป็นอาหารที่ผมทานไม่เบื่อแน่นอนเลยถ้ามาจากแฟนผมยังไงไว้เจอกันคราวหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านพักผ่อนเยอะๆนะครับ สุดสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ